สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีพี่ยังเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับ เอาคลิปนี้อยู่กับเจ้าคูโบต้า DC70H ครับ พอดีแปลงอุ้มเป็นฟาร์มเทค โอ้ไงครับ ปากเลดคอเลดครับ เกี่ยวดันข้อสปริงยกฝา ดากซิ่งแบบเขินๆคือกระโปรงสาวหางเครื่อง สายพันธุ์ปันนา2เซนครับ สเตอร์ข้างคอ18เอาจวดดีขนาดครับปากเดิม2 เมตร 7 เซน หน้าตัดใบมีดอยู่ที่เมตร 98ครับ น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ คร่าวๆนี่ก็ประมาณ3 ตันครับ รถเรือล่าง5 ลูก สปอกเก็ต ครับตีนตะขาบตัวนี้เป็นเก้าฟันครับ รอบเครื่องที่ใส่ก็ประมาณ 2,500 2,600 ครับ 2,434 ซีซีนะครับ69แรงม้าที่รอบ 2,700 รอบครับ ดากซิ่งฟางโลกกลางห้อง เท่ขนาดครับ แต่งซิ่งแต่งรอ ถังลมสีเขียวจึงคืนครับ ขับเบิดมือเบิดคืนว่าดันผู้เดียวเลยครับเฮ็ดแนวอะไรวะ มาสร้างเฮ็ดเป็น พัดลมดูดฝุ่นอยู่ข้อนี่บ่มีครับ ปลดออกไปเลยใส่พัดลม เป่าหน้าปากอย่างเดียว เพราะว่าไงใส่ดังคนขับ โอ้มัมดีเถอะวะ ไปจังไดล่ะเถ่าแก ตามมาตั้งวีแล้ว โอ้ขึ้นให้เลยบ่อาจารย์ โอ้บ่สเตอร์เก่านี่ขึ้นให้ก็ถ้าเขาเต็มอุ้มก็จะขึ้นยากอยู่ครับ หน่วยบริการ รถตรงเขาก็มีตัวนี่วะ เกี่ยวให้ขนให้ขายให้ครับเหลือแต่ใส่เงินให้ สำหรับเจ้า ฟาร์มเทค เฮ้ยอย่าขี่ไปเลย ห้าคนสิเมื่อนี่ ข้านยาง ล่วงอีหลีไว้บักกัน โอ้มันขี่หนีรถเกี่ยวอย่าไปว่าให้มัน โอ้รถคันนี้มันต้องเอาทอผาดมาฟังนี่เนาะ
จะไปขายบ่ แม่นี่บ่ แม่น ตัว แม่นไปขายเบิด
แบ่งไปมันจังใส่หลายๆขั้นจังเข่าหลายนะ
ตัวนี้เราอยู่ให้ไดบ่
พูด
ไอ้เทิง
เขาดีอยู่บ่ โอ้ดีหลายคักแน่ <laughs> ไปว่าให้อ้าย
แดงเต็มแดง เดียวก็ตีตัด
ได้สีตันเสยบ่
โอ้ยกะตีตัด
ว้าย
ค่าอยู่ก็มี
<laughs> 2 ตันกว่านี่เมียนอยู่ว่าติ
โอ้ได้กรอบนึงของเราอยู่นี่
หมูหาสูว่าไปเฮ็ดซอยกู้แล้ววะ
แม่น เขาเกี่ยวตามราคา
บ่
นี่ล่ะหน้าเกี่ยวดีเพียดดีเก็บดีถึงเที่ยงไร่นาปู23ไร่ก็จ่าย18ไร่
เออกระจายเท่านั้นเลยเว้ย
ก็เลยเฮ็ดแนวแบบพ่อเพียงของ เกี่ยวคา ของมัน
เก็บบ่บาน
ว้า เบิดมือแล้ว ตามราคาดอกเอ้ยยังสิว่าได้ บ้านเฮาก็มีแต่บ่ จานเนาะบ่มีบ่อน้ำมันเฮ็ดจั่งใด ซอยกันไปหั่นล่ะ ลูกน้องมือซ้ายไปไสหรอ
บ่เต็มอุ้มปานใดก็เท่ตัวเฮา แล่นขึ้นไปมันก็สิเต็มคือเก่าอยู่ เอาไปขายไสล่ะหัวหน้า แล้วก่อน กุหลาบแดง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ